ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามเพจหมอปุญสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกชะตาเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็มาที่พิกัดร้านมิยาโกะนะครับ ซึ่งเจ้าของร้านก็คือคุณเท่และคุณโอนะครับ อยู่บริเวณตลาดบางใหญ่นนทบุรีสำหรับใครที่รอคอยนะครับ หมอปุญมาทางโซนทางนี้นะครับ สามารถเข้ามารับบัตรคิวได้เลยวันนี้อยู่ถึงบ่าย 3นะคะ 15 นาฬิกานั่นเองนะครับ ครับมาจากไหนนะครับ
มีนบุรีค่ะ
มีนบุรี ติดตามมานานหรือยังครับ
เคยไปสักตอนไปร่มเกล้า
อ๋อร่มเกล้าเนี่ยเดี๋ยวโชว์มือหน่อย
เมื่อปีที่แล้ว
วันนี้มาซ้ำเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากสักไปแล้ว
ก็ถูกหวยสามตัวตรงเลยถัดวันถัดมา
สามตัวตรง โห ก็คือหวยรัฐบาลปกติ
หวยลาว
หวยลาว
หลังจากนั้นก็ถูกรัฐบาลก็ติดติดกันมาเยอะอยู่
วันนี้ก็เลย
มีโอกาสก็เลยมา
ชวน คนในครอบครัวมาด้วยครับ ได้เป็นสะพานบุญด้วยนะครับ ฝากบอกต่อคนที่กำลังลังเลหน่อยครับ ว่า
ก็ให้มานะคะเจ็บแต่ว่าดีค่ะ
<laughs> โอเคครับ
กลัวอะไร
มาด้วยกัน
ค่ะ
ทางนี้บ้างครับ มาจากที่ไหนครับผม
มาจากสระบุรีครับ
เคยสักมาหรือยัง
ไม่เคยครับ
ติดตามมาได้ยังไงครับ มีคนแนะนำหรือว่า
ก็มีคนแนะนำมาครับแถวโซนใต้ครับ
ส่วนใต้
พอดีกินข้าวร้านเขาอ่ะพอดีชักเดินไปเห็นมือเขาสักแล้วก็ถามว่า พี่สักมาจากไหนเขาบอกว่าสักมาจากหมอปุญผมก็เลย search ดูแล้วก็
อืม
มาเจอแล้วก็ติดตาม
อ๋อติดตามนานหรือยังพี่
มาเรื่อยๆก็ประมาณ2-3 เดือนนะครับ
อืมก็เลยติดตามตารางเพจก็เลยมา
ครับ
กันสองคน
มาด้วยกัน
โอเคครับขอบคุณครับ นะครับ ก็มีเสื้อมาให้ทุกคนได้ จับจองกันนะครับ งานไหว้ครูประจำปีครั้งที่5นะครับ <laughs> ครับสวัสดีครับ มาจากไหนครับผม
มาจากบางบัวทอง
บางบัวทองติดตามมานานหรือยังครับ
ติดตามคือ เมื่อวันที่19อ่ะหลานไปสักที่สุขุมวิทซอย 1 3 คน
อ๋อ ครับ
พอดีป้าไม่ว่างก็เลยตามมาที่นี่แต่ บ้านเขาอยู่ สุขุมวิทซอย 1
เป็นเกิดจากเขาชวนเหรอครับ หรือว่าสนใจด้วย
ไม่จริงๆคุยกันไว้พอดีป้าติดธุระวันนั้นอ่ะ
อ๋อครับผม
ก็เลย ให้หลานดูเพจให้ว่าวันนี้มาที่นี่ก็เลยมาที่นี่
อ๋อครับ ครับโอเคครับ
แต่บ้านนะอยู่บางบัวทองแต่ไปพักอยู่กับหลานที่สุขุมวิท
เดี๋ยวเจอกันครับ ครับ มาทางนี้บ้างครับ <laughs> สาวๆมาจากที่ไหนครับผม
ค่ะ รามอินทรา30ค่ะ
เคยสักไปหรือยัง
ยัง
อยากติดตามเพจมานานหรือยังครับ
พอดีน้องแนะนำมา
แนะนำ
น้องเขาเคยมาสักแล้วแล้วก็เลยตาม
เป็นยังไงบ้างครับสักไปแล้ว
ดีค่ะก็เลยแนะนำเพื่อนค่ะให้มา
ดียังไงครับหมายถึง
ก็เรื่องเงินก็ดีขึ้น
เงินหมายถึงงานปรับเปลี่ยนหรือโชคลาภ
ได้บ้างค่ะเงิ
ได้บ้างเงิน
นก็ดีขึ้น
การันตีคือเงินเลย
ใช่ใช่การันตี
เนาะ โอเคครับก็เลยชวนเพื่อนๆมาใช่ไหมครับก็ ฝากหน่อยครับฝากถึงคนที่กำลังลังเล
ให้มาค่ะมาแล้วปังมากค่ะรับรองค่ะหมอปุณกันดีมากค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
วันนี้นะครับผมขอฝากคติสอนใจเล็กๆน้อยๆนะครับ คนเรานะครับถึงดวงพื้นฐานดวงดีก็จริงนะครับ คนเรามีปัญหาบางช่วงบางตอนในช่วงชีวิตในทุกช่วงของดวงชะตานะครับ คนที่ดวงไม่ดีนะครับ ผมได้ทักไปแล้วนะครับ ได้แนะนำไปแล้วว่าต้องทำยังไงแก้ดวงยังไงนะครับ ขยันทำบุญขยันใส่บาตรนะครับ สวดมนต์นั่งสมาธิวันพระนะครับ ถือศีลไหมถือศีล5ก็ได้นะครับ ศีล8นะครับ ฟังเทศน์ฟังธรรมบ้างก็ได้ แล้วก็เป็นการทำบุญทำทานเล็กๆน้อยๆที่สามารถทำได้นะครับ ดวงก็จะกลับกลายเป็นดีในช่วงนั้นที่เป็นพื้นฐานดวงดวงกำลังตกนะครับ จะช่วยให้เราฟื้นตัวขึ้นได้ง่ายนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นหมอดูนะครับ การรู้ดวงดาว การมาดูดวงนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ทำให้เราได้รู้ดวงดาว รู้ดวงชะตาของตัวเอง เป็นการให้เราตั้งรับดวงชะตายอมรับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายในอนาคตนะครับ ของคนที่พื้นฐานดวงดีนะครับ จะไม่ค่อยได้แก้ไขอะไรมากมายนะครับ สำหรับในพื้นฐานของคนที่ดวงดาวไม่ค่อยดีนะครับ ก็จะมีวิธีแก้ไขดวงชะตาให้ ก็อยากให้ทุกคนหมั่นทำตามนะครับ